สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะชาว SB14 Official นะฮะแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตาม Honda Wave 125i ปี 2021 ของผมนะฮะรถเพิ่งออกมาจากวันนั้นจนวันนี้ก็อยู่ประมาณ ได้ประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วเนาะแล้วตั้งแต่ออกมาวันแรกเนี่ยผมก็ได้แต่งไปเรื่อยๆนะฮะแต่งโดยอัปเดตกับเพื่อนๆมั่งแล้วก็ไม่ได้อัปเดตกับเพื่อนๆมั่งเนาะ ก็มีหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่อยากดู Overview เป็น Overall Honda Wave ของพี่จังบางคนก็ อาจจะถูกใจรถผมในสไตล์การแต่งของผมเนาะแต่งเหมือนไม่แต่งอะไรประมาณนี้นิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะ ว่าแรกเริ่มเลยเนี่ยผมเอาไปทำอะไรมาบ้างเรามาพูดถึงเรื่องของ ชุดแต่งก่อนเนาะนะครับ มาถึงชุดแต่งนะฮะ อุปกรณ์การแต่งดีกว่าเนาะอย่างแรกที่เพื่อนเห็นเลยโดดเด่นเลยก็คือเป็นชิวหน้าบังไมคาร์บอนนะฮะก็เป็นลายรังผึ้งซึ่งกำลังนิยมที่สุดนะฮะ ในตอนนี้นะฮะ ภาพอาจจะสื่อได้กับเพื่อนไม่ค่อยเยอะนะฮะแต่มันเงาจริงๆนะฮะ อันที่สองอันนี้เหลือจาก ปั๊ม Dio ZX นะครับผมซื้อมาเกินนะครับเป็น ฝาปิดปั๊ม KN นะฮะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวราคาผมบอกได้ผมบอกเลยละกันตัวนี้ชิลนะฮะน้องเขาช่วยสปอนเซอร์ให้แต่ว่าน้องเขาขายอยู่ประมาณ500ครับผมรวมส่งนะฮะ ถือว่าถูกนะฮะแล้วก็งานก็ดีผมมั่นใจนะฮะปั๊ม KN ตัวนี้ 1,490 นะฮะซื้อตอนนั้นนะฮะแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจนะฮะน็อตเลดที่อุดกระจกก็เหลือจากที่ร้านนะฮะเหลือนะฮะผมก็เลยเอามาใส่ผมจำราคาไม่ได้อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะตัวนี้อยู่ประมาณ60 บาทนะฮะงานนคมนะฮะ นะครับแค่นี้เองข้างหน้านะฮะแล้วก็ ไม่มีอะไรละข้างหน้านะฮะ นะครับ ส่วนข้างล่างเนาะ ข้างล่างเพื่อนๆก็จะเห็นวงล้อเอสตองเนาะเดี๋ยวผม ให้เพื่อนๆดูนะฮะให้มันแบบชัดเจนเนาะวงล้อเอสตองผมใช้เป็น 1.4 นะฮะ 1.4 ไซส์มาตรฐานเลยนะฮะแล้วก็ขอบเป็นคลาสสิกเลยฮะ แต่ว่าเป็นสีเงินยิงทรายผมเลือกเอาเป็นสีเงินเพราะว่ามันเข้าได้กับรถแล้วก็ทุกยุคทุกสมัยนะฮะนะครับผมแล้วทีนี้มาต่อกันที่ จานเบรกเนาะจานเบรกเพื่อนๆไปดูใน EP ได้นะฮะจานเบรกของผมผมใช้ RCB ตรงรุ่นนะฮะ Racing Boy นั่นเองนะฮะ เป็น 220 มิลนะฮะใส่ได้ตรงรุ่นเลยอันนี้เพิ่งใส่เห็นไหมเพิ่งจะเริ่มเห็นรอยเนาะการใช้งานนะครับแล้วก็น็อตนคมนะฮะ น็อตนคมนะฮะ4ตัวน็อตนคม4ตัวก็อยู่ประมาณ240 บาทนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ตรงนี้ของนคมนะฮะก็ตีไป400นะฮะ นะครับแล้วก็ตัวยึดตรงนี้ก็ของนคมนะฮะนคมคือจุดสำคัญของรถเนี่ยผมจะใช้ที่มันน่าเชื่อถือหน่อยละกันนะฮะครับผม
อ่ะเดี๋ยวกัน
แล้วก็ จุบลมตัวนี้380นะฮะของสวิตนะฮะ ของสวิตนะฮะตัวถ้าใช้ก็อย่างนี้เนาะ เอาออกนะฮะตัวนี้ผมชมนะว่างานดีมากนะของสวิฟอะคือผมผ่าน Brembo RCB มาแล้วนะผมก็ยังต้องชมเนาะเวลาเราไล่ลมไล่ลมกดข้างบนเนาะปั๊มข้างบนแล้วเราก็กดเอามันก็จะคลายเลยนะฮะคลายลมเราไม่ต้องไปขันนะฮะแล้วเลิกใช้เราก็ปิดนะฮะอันนี้ก็เป็นแวคคัมครับแต่หายได้นะโดนขโมยนะฮะแต่ใครจะขโมยก็ขโมยเหอะใครขนาดนั้นก็เหอะนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นสายปลดเร็วเนาะ ก็ตอนแรกก็จะเป็นสวิปก็ได้เข้ามาก็ได้ผมก็ไม่ซีเรียสฮะแต่ผมเห็นไหนๆก็สั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเอาเป็นแบบสาย quick lock เลยนะกันนะฮะสายปลดเร็วแล้ววัยรุ่นเขาเรียกอย่างนั้นนะฮะเนี่ยเพื่อนใช้งานได้ดีครับผมลอง test ดูแล้วนะฮะ นะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะฮะ นะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะฮะก็ใช้ได้ครับอันนี้ของไทยเรานี่แหละครับสวิตนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ตัว Stub End นะฮะตัวนี้ก็ของสวิตเหมือนกันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับน็อตนะฮะลองไปถามตัวแทนจำหน่ายดูเอาเองแล้วกันนะฮะครับผมนะครับอ่ะชุดหน้าก็ มีตรงนี้ด้วยนะฮะตรงต่อกล้องอาจกล้องผมมันตัวใหญ่นิดนึงมันอาจจะแพนไม่เห็นเนาะก็จะเป็น ตัวปิด ID ไอเสียเนาะนะครับเดี๋ยวอันนี้รอน็อตอยู่นะรอสั่งนคมอยู่นะครับตัวปิด ID ไอเสียแล้วก็ฝั่งปิด ตัวอะไรนะผมก็เรียกไม่ถูกฮะ
แคม
ปิดแคมเนาะประมาณนี้นะครับก็อยู่ตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับอ่ะโอเค เราก็มาต่อกันที่งานท่อเนาะงานท่อเป็นของ NK นะฮะสเปคท่อคือ 28 มิลนะถ้าผมจำไม่ผิดก็งานสำหรับลูกเดิมนะครับไม่ได้ขยับอะไรนะฮะรถผม ตอนนี้เอาลูกเดิมไปก่อนนะฮะงานท่อ NK ก็อันนี้ก็ของเดิมติดรถเลยฮะงาน NK ก็ใส่ได้พอดีเลยนะฮะ สำหรับผมว่าซุ้มเสียงผมเป็นที่น่าพอใจนะฮะไม่แบบแผดเกินไปไม่นี่เกินไปเนาะเพื่อนๆก็ลองไปถามดูที่ NK Racing ดูนะฮะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นจุกนะ จุกอันนี้รู้สึกจะไม่ใช่นคมฮะจะเป็นราชาน็อตแหละครับ น็อตแข้งเครื่องผมยังไม่ได้ไล่นะฮะยังไม่ได้ไล่นะขอคิดดูก่อนนะฮะเพราะว่ารถมันก็ยังใหม่อยู่ทำอะไรก็ทำภายนอกเนาะแล้วก็น็อตชุดสี ก็มีทุกจุดเนาะน็อตชุดสีก็มีทุกจุดแหละก็ไม่ใช่ใจความสำคัญอะไรมากมายเนาะอันนี้ก็ไม่ใช่ของนคมหรอกครับก็เป็นของธรรมดานะฮะเพราะ นคมผมจะใช้ในจุดที่ซีเรียสหน่อยนะฮะอ่ะสไตล์ผมนะครับ อ่ะมากันที่โช้คนะฮะโช้คเนี่ยสำหรับเวฟเนี่ยผมมั่นใจ แกสซี่นะฮะมันก็มีหลายยี่ห้อเนาะแกสซี่ SPN เอยโช้ค ชัยโยนะฮะ หลากหลายแหละโอเคดีเนาะแต่ผมเลือกใช้แกสซี่นะฮะตัว Supreme RX นะฮะ320 มิลนะฮะ เอ้ยไม่ใช่300 มิล300 มิลนะฮะพูดผิดนะฮะ ก็เลือกสีดำเพราะว่ามันแลดูโทนมันไม่หวือหวาดีนะฮะบางทีรถแต่งผมคุมโทนนิดนึงนะฮะแล้วก็มันก็จะมีชุดน็อตนะฮะข้างล่างครับมือลิงหางปลา นะมือลิงหางปลาอันนี้ก็ของหนุ่ยบ้างของนคมบ้าง ปนกันเนาะอันนี้ผมจะให้เป็นนคมนะฮะ น็อตแกนล้อเนาะอันนี้ก็จะเป็นของราชาน็อตครับ ตัวนี้นะฮะ นะครับบางทีของเก่าๆผมซื้อมาแล้วมันเหลือพอดีไงนะฮะอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆยี่ห้ออะไรนะฮะ นะครับ ก็อยู่รวมๆอยู่ 300-400 400-500แล้วครับ เป็นเงี้ยอะไรฮะแล้วก็อันนี้ก็จะ อันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ พวก ตัวดึงเบรกเนาะแล้วก็ตัวล็อก ฝาประกับนะฮะแล้วก็ อันนี้ของนคมนะฮะบูทล้อหมดเลยนะฮะ บูทล้อหลังของนคมนะฮะครับผม มันก็จะเงาผมก็จะเน้นเงาเงา clean นะฮะส่วนล้อก็เอสตองเหมือนเดิมนะฮะ ล้อเอสตองครับหน้าหลังรัดยางมิชลินนะฮะมิชลินซิตี้โปร 50/100 นะฮะ รถแว้นเยอะฮะ ประเทศเวฟ
ประเทศนิวเชฟ
<laughs> อ่ะโอเคก็เป็นเอสตอง ล้อเอสตองยางมิชลินซิตี้โปรนะฮะ 50/100 ครับผม ใช้ดีใช้ดีครับยางเนื้อนิ่มดีนะฮะแล้วก็
นี่คือทั้งหน้าและหลังเลยใช่ไหม
ใช่ครับหน้าหลังหน้าหลังเลยฮะครับ
50/100
นะครับ
ขอบเป็น 1.4 เนาะหน้าหลัง
1.4 เนี่ยเดิมๆก็ลื่นได้เนี่ยเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นหรอกฮะว่า จะต้องอะไรผมก็ถือว่าลื่นนะเดิมๆลื่นนะครับ เนี่ย อ่ะ ก็ด้าน บางโซ่ผมก็ยังใช้บางโซ่อยู่เนาะทำไมผมใช้บางโซ่อยู่เพราะว่าผมว่าพวกน็อตพวกนี้มันสวย นะครับ มันสวยดีแล้วก็ มันไม่จำเป็นเลยสมมติถ้าเปลือยเนี่ยถ้าสมมติคนแต่งเนี่ย สายคลีนเนี่ยเขาจะต้องมีโซ่สเตอร์ละฮะยี่ห้อดีๆหน่อยหรืออะไรต้องสะอาดนะฮะแต่ข้างในเราก็สะอาดแล้วเราก็ดูแลดีๆแหละฮะแต่ผมชอบลีลาของบางโซ่เห็นไหม มันมีอะไรให้เล่นนะฮะคือมันสวยดีสำหรับผมนะฮะครับผมแล้วก็หางปลาตัวปิดโครเมียมเหมือนกันนะฮะที่ผมลงอันนี้ก็นักคมบอกไปแล้วเนาะ โชแกสซี่ของผมก็ประมาณขนาดนี้นะครับข้างๆนะฮะส่วน ขาอลูมิน อันนี้เป็นงานผมจำไม่ได้นะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะฮะงานนี้นะฮะ ผม
400 กว่าเนาะประมาณ
ประมาณนั้นแหละจำไม่ได้ จำยี่ห้อไม่ได้ด้วยนะฮะ
มัน รู้สึกว่าจะเป็นของลงกลึง
ลงกลึงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละฮะ
อ่า
นะฮะเขาทำออกมานะฮะแล้วก็ขาตั้งตอนแรกเลยใครดู EP แรกๆผมจะใส่เป็นขาตั้งของน้าหนุ่ยเนาะแต่ทีเนี้ยของน้าหนุ่ยมันก็ยังสนองนิดให้ผมไม่ได้คือถ้าใครรู้ว่าน้าหนุ่ยมีขายสั้นกว่านี้
ยาวยาว
สั้นแบบเนี้ย บอกผมทีนะฮะมันมีอันเนี้ยของผมรู้สึกจะ12เซนมั้ง นะฮะ12เซนนะฮะแต่อันนี้ของนคมนะ อันนี้ นะครับ อันนี้ขาตั้งก็ธรรมดาครับผมก็มันเงาเงาผมก็เลือกเอาเงาเงานะฮะ นะครับคือมันตั้งไม่ได้เลยเรื่องของเรื่องอ่ะผมเลยจำเป็นต้องใช้อย่างนี้แล้วก็อย่างแต่งอลูมิเนียมงานนคมงานหนุ่ยมีแต่ทรงลุงทั้งนั้นเลยฮะทรงลุงเขาไม่โหลดกันไงฮะครับผมก็ทรงแว้นก็ต้องการการโหลดหน่อยไงฮะมันไม่มีนะครับอันนี้ก็ชุดสีนะฮะส่วนไส้ในเพื่อนๆไปดูใน index ในแต่งได้เนาะก็จะเป็น NK เนาะระบบข้างในนะฮะระบบ ID NK นะฮะแล้วก็มีกองเฮอริเคนเนาะ กองเฮอริเคนผมไม่ได้ลงเอาไว้ขอโทษทีนะฮะแต่ผมใส่กองเลนเฮอริเคนไปแล้วนะครับผมแล้วก็ มีที่เพื่อนๆได้เห็นใน EP แล้วละกันก็คือว่าจะเป็นกล่อง remap นะฮะกล่อง remap แต่ remap กล่องเนี่ยมันยังไม่ได้ remap เฉพาะคันนี้เลยนะฮะก็จะ remap แบบ เขาเรียกว่า remap ทั่วๆไปฮะเพื่อนๆนะครับ
ขาตั้งเดี่ยวด้วย
ขาตั้งเดี่ยว
แบบว่า ในรถ
อ๋อ ตากล้องอยากให้เพื่อนๆเห็นในมุมขาตั้งเดี่ยวนะฮะ อันนี้เพื่อนๆดูทรงก่อนเวลาผมเอารถลงเนาะ นะครับเพื่อนๆดูทรงผมนั่งก็ได้เบาะเพื่อนๆรอหน่อยแล้วกันนะฮะเบาะ น้ามาโนดทำให้ผมอยู่นะฮะก็ประมาณเนี้ยผมสูง170พอดีพอดีเลยนะฮะเนี่ยก็งอเข่าแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็ข้างหลัง ก็ดีนะ ผมก็ว่ามันก็ไปไหนได้ทั่วๆไปเพื่อนๆดูปรับ16คลิกของผมนะฮะ เพื่อนๆมาดูปรับ16คลิก ของโช้คแกสซี่เนาะ นะครับอันนี้ผมปรับ16คลิกนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะกดให้เพื่อนๆดูนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ ผมปรับไปครึ่งนึง นะฮะ16คลิกเนาะ เนี่ยทรงรถผมก็จะประมาณนี้นะฮะเตี้ยขนาดนี้ เดี๋ยวบอกน้ามาโนดผมสั่งมาทรงแว้นเลยฮะ ทรงแว้นเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณน้ามาโนดด้วยนะฮะเนี่ยก็ประมาณนี้แหละอยู่ประมาณขาอ่อนผมนะฮะบอก นะครับทรงก็จะประมาณนี้นะ นะครับ อันนี้ตั้งขาตั้งให้เพื่อนๆดู ก็จะเอียงปลอดภัยระยะปลอดภัยเลยครับ นะครับ แล้วก็ที่ ทำเพิ่มอีกไฮไลท์นิดนึงก็จะเป็น อันนี้ผมขอพากด้วยไมค์นะฮะพอดี ไมค์ของผมแจ็คมันหลุดนะฮะมันมองไม่เห็นนะฮะแจ็คที่ตัวกล้องนะฮะ ที่ผมทำเพิ่มก็จะเป็นไฟ LED นะฮะอันนี้ตอนกลางคืนมันจะสว่างจัดเลยผมบอกผมไม่ต้องเปิดไฟสูงเลยนะฮะนี่มันช่วยในการส่องทางได้ดีเลยแหละฮะผมใช้ของจากเพจของ LED Power Light นะฮะครับผมเพื่อนๆลองไป search ดูนะครับ LED Power Light นะฮะ ครับผม ผมมีโพสต์เอาไว้มั้งใน เป็นคล้ายๆเป็น short ของ YouTube นะผม เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวผมใส่ ให้ดูแล้วกันว่าที่ผมทำไปอ่ะมันสว่างไหมตอนกลางคืนนะฮะ นะครับ อันนี้ก็เห็นไหม เวลาไฟมันติดสองข้างแล้วเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมฮะมันก็จะมีไฟกระพริบด้วยฮะคือในดวงเดียวมันจะมีสองสีนะฮะครับผม นะครับ แล้วเราก็เปิดเป็นไฟฮัสดาร์ดได้นะฮะหรือว่าไฟพาหมากที่เราเรียกกันเลยฮะครับ เวลาสตาร์ทก็ไฟสูงไฟต่ำใช้ปกตินะฮะเดี๋ยวจะมีอัปเดตเปลี่ยนด้านหลังด้วยนะฮะด้านหลังเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูพรุ่งนี้นะฮะไฟด้านหลังใช้เหมือนเดิมนะฮะเนี่ยเห็นไหมติดได้2ดวงเหมือนกันครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมรถเนาะ ผมว่าถ้าได้เบาะมามันก็น่าจะ ทรงมันน่าจะโอเคกว่านี้มันแลดูแบบ คือคอนเซปต์จริงๆผมเปลี่ยนผมทำคันนี้ผมอยากจะให้มันแบบ มันเป็นติด ทรงแว้นๆหน่อยๆนะครับทรงซิ่งนั่นแหละฮะทรงซิ่งนะฮะแต่ว่าผม อะไรที่ใส่ผมค่อนข้างคัดสรรหน่อยนะฮะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วอะไหล่แบบตลาดนัดทั่วๆไปไม่ได้ว่านะฮะคือถ้ามัน low class จัดเนี่ยมันอันตรายนะฮะเวลาผมโตแล้วโตขึ้นแล้วเราก็เริ่มห่วงเรื่องนี้นะฮะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะฮะเสียดายจริงๆไม่ดับนะฮะไม่ดับไปนะฮะก็ฝากติดตามรถคันนี้ด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับ รับรองว่า น่าจะถูกใจหลายๆคนเหมือนกันนะฮะ นะครับ ก็ทรงรถก็เริ่มมาละนะฮะเริ่มไล่ตั้งแต่ EP แรกนะฮะไล่มาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะมีทำ ชุดข้างด้วยนะฮะชุดข้างก็จะเป็นพวกแคมนะฮะ ลิ้นเร่งนะครับแล้วก็หัวฉีดด้วยนะครับตอนนี้ยังขาดอยู่นะฮะ3อย่างนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะกันเพื่อนๆนะฮะ อันนี้ก็ติดขัดไปบ้างนะฮะแต่ผมคิดว่าภาพผมพยายามที่จะสื่อให้ มันสะอาดตานะฮะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะฮะช่องน้อยๆนะฮะครับผมก็ พยายามจะสรรหาข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนครับแต่งสวยๆให้เพื่อนๆดูนะฮะถูกใจก็ชอบนะฮะไม่ถูกใจก็ดูเป็น คำแนะนำไปนะครับเพื่อนๆนะครับผม